อาจารย์คะชุดผลิตไฟฟ้า solarcell สำเร็จรูปนี่มันรู้ค่าพลังงานยังไงคะ
ครับมันรู้ค่าเพราะว่าเราสามารถผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับโดยใช้พลังงานสะอาดพลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์ครับ แล้วก็อุปกรณ์นี้ถ้าเราทำได้เนี่ยเราสามารถที่จะนำไปใช้ในท่องเที่ยวปิกนิกตามที่ไม่มีไฟฟ้าใช้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบริเวณพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะมีไฟฟ้าไว้ใช้ ให้กับชาวบ้านที่กำลังประสบภัยที่ต้องโดนตัดไฟอยู่ตอนนั้น
อาจารย์คะตัวนี้นี่มันสำหรับชาร์จโทรศัพท์
ใช่ครับ
แบตหมดพอดีเลยโทรศัพท์ชูอะลองชาร์จได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ย
เพราะว่าปกตินะครับการชาร์จแบตนะแบตโทรศัพท์ของเรานะครับจะต้องใช้หม้อแปลงตัวนี้นะครับในการเปลี่ยนจากไฟฟ้ากระแสสลับสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้มาเป็นไฟฟ้ากระแสตรงห้าโวลต์
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับแต่ของระบบเราเนี่ยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเพราะว่าเราใช้ไฟฟ้ากระแสตรงสิบสองโวลต์นะครับและเราลดแรงดันสิบสองโวลต์ให้เหลือห้าโวลต์โดยผ่าน
ม ค่ะ
ยู เอส บี ตัวนี้
เย้มาแล้ว ไม่ยากเลยนะคะเมื่อได้ลงมือทำจริงแค่อาศัยความรู้เรื่องไฟฟ้าเบื้องต้นบวกกับความเข้าใจในการผลิตไฟฟ้าจากระบบ solarcell ชูก็สามารถสร้างชุดผลิตไฟฟ้าสำเร็จรูปไว้ใช้เองได้แล้วค่ะนอกจากจะภูมิใจสุดๆและยังถือว่าเป็นการรู้ค่าพลังงานอีกด้วยค่ะ